สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันแบบนี้เป็นประจำนะครับ กับการสื่อสารข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ให้กับผู้ประกันตน ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ก็คงจะเป็นที่ทราบดีกันแล้วนะครับ บอร์ดประกันสังคม ปัจจุบัน ก็เป็นทีมประกันสังคมก้าวหน้า ซึ่งก็ได้รับการเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา และก็มีการลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการบอร์ดประกันสังคม ฝ่ายผู้แทนผู้ประกันตน และฝ่ายผู้แทนนายจ้าง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลงนามรับรองโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พิพัฒน์รัชกิจปราการนั่นเอง หลายคนสงสัยหลายคนมีคำถามเข้ามา เรื่องของแนวนโยบายสำหรับทีมประกันสังคมก้าวหน้า แนวนโยบายหรือแนวทางเพิ่มสิทธิ์แนวทางแก้ไขกฎหมาย พระราชบัญญัติประกันสังคม เพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตน ตามนโยบายทีมประกันสังคมก้าวหน้า หรือบอร์ดประกันสังคม ซึ่งก่อนหน้านั้นมีการสื่อสาร มีการชูนโยบาย ก่อนจะมีการเลือกตั้ง สิบสี่ นโยบาย มาดูกันนะครับว่า สิบสี่ นโยบาย จะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน แล้วที่สำคัญ วันนี้วันศุกร์ที่ แปด มีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของการประชุมบอร์ดประกันสังคม ทีมประกันสังคมก้าวหน้า ซึ่งมีการประชุมเมื่อเวลาบ่ายสองโมงที่ผ่านมา หรือว่า สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.ที่ผ่านมา แล้วที่สำคัญก่อนหน้านั้นทีมประกันสังคมก้าวหน้าก็ได้แถลงเรื่องของการที่จะมีการประชุมบอร์ดในวันนี้ ว่าหลังจากที่มีการประชุมบอร์ดประกันสังคม ครั้งประวัติศาสตร์ครั้งนี้ จะมีการสื่อสาร จะมีการถ่ายทอดสด แล้วก็จะมีการแถลง หลังจากมีการประชุมคณะกรรมการบอร์ดประกันสังคม ซึ่งประกอบด้วยผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตน โดยมีทีมประกันสังคมก้าวหน้า หก ท่าน และอีกหนึ่งท่านที่ไม่ใช่ทีมประกันสังคมก้าวหน้า พร้อมกับ ทีมนะครับบอร์ดประกันสังคม ผู้แทน ฝั่งนายจ้างเจ็ดท่านเจ็ดคน รวมไปถึงผู้แทนจากรัฐบาลอีกเจ็ดท่าน ซึ่งก็คาดว่าตอนนี้ก็น่าจะมีการประชุมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอย่างไรจะต้องฟังแถลงหลังจากประชุมของทีมบอร์ดประกันสังคมและทีมประกันสังคมก้าวหน้า ซึ่งแน่นอนครับ มีคำถามจากหลายๆคน ที่ทราบเข้ามาว่า นโยบายของทีมประกันสังคมก้าวหน้า สิบสี่ ข้อที่ชูนโยบายก่อนที่จะมีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม เป็นจริงมากน้อยแค่ไหน เรามาดูกันนะครับว่านโยบาย สิบสี่ ข้อ ของทีมบอร์ดประกันสังคมปัจจุบันหรือทีมประกันสังคมก้าวหน้าปัจจุบัน <coughs> จะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วจะเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหน เรามาพูดคุยกัน เรื่องของการปรับสิทธิประโยชน์สำหรับบอร์ดประกันสังคม ปัจจุบันหรือทีมประกันสังคมก้าวหน้า ซึ่งก็มีวาระในการประชุม สอง ปี สอง ปีเท่านั้น สิบสี่ ข้อจะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนภายใน สอง ปี จะทำให้ผู้ประกันตน ที่เลือกตัวแทนของผู้ประกันตนเข้าไปเป็นบอร์ดฝ่ายผู้ประกันตนเอง จะได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหน มาดูกันนะครับ สิบสี่ ข้อก่อนหน้าที่จะมีการเลือกตั้ง แอดมินจะมาพูดคุยและจะมาวิเคราะห์ความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ทั้ง สิบสี่ ข้อ มาดูข้อที่หนึ่ง ชูนโยบายข้อที่หนึ่งก่อนที่จะมีการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม นโยบายข้อที่หนึ่งของทีมประกันสังคมก้าวหน้าหรือบอร์ดประกันสังคมปัจจุบัน เขาบอกว่า นโยบายข้อนี้ จะเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีคลอดบุตร ให้กับผู้ประกันตน ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ปัจจุบันมี ทั้งหมดเท่ากับเกือบ สิบสอง ล้านคน ผู้ประกันตนมาตรา สิบเก้า มาตรา สามสิบเก้า มีทั้งหมดปัจจุบัน หนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าคน เขาบอกว่าจะเพิ่ม ประโยชน์เงินเหมาจ่ายค่าคลอดบุตร เป็น สองหมื่น บาทต่อครั้ง ต่อการคลอดบุตรหนึ่งครั้ง ซึ่งปัจจุบัน เงินเหมาจ่ายค่าคลอดบุตร จะเหมาจ่ายเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อการคลอดบุตรหนึ่งครั้ง โดยไม่ จำกัดจำนวนครั้งสำหรับการคลอดบุตร และจะสนับสนุน สิทธิ์ลาคลอด จากปัจจุบัน เก้าสิบแปด วัน จะสนับสนุนสิทธิการลาคลอดสำหรับผู้หญิง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นโยบายข้อนี้เขาบอกว่าเป็นนโยบายข้อแรก สำหรับสิทธิประโยชน์เรื่องของการเพิ่มค่าคลอดบุตร หมายความว่า ในกรณีที่ทีมบอร์ดประกันสังคมปัจจุบัน ได้มีการประชุม และอาจจะมีการปรับสิทธิประโยชน์กรณีคลอดบุตร เพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีคลอดบุตรเงินเหมาจ่ายเป็น สองหมื่น บาท หมายความว่าเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีคลอดบุตรเพิ่มอีก ห้าพัน บาทต่อการคลอดบุตรต่อครั้งเป็นต้น ซึ่งตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นข้อดี ถือว่าเป็นการเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และก็ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ถือว่าเป็นนโยบายเป็นการเพิ่มสิทธิ์ที่ดีหากเป็นไปได้ และ ทีมประกันสังคมก้าวหน้าบอร์ดประกันสังคมก็สนับสนุน ให้สิทธิการลาคลอด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ปัจจุบันสิทธิการลาคลอด ได้เพียงแค่ เก้าสิบแปด วัน ซึ่งตรงนี้มันจะไปสอดคล้องกับพระราชบัญญัติกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ที่สภาผู้แทนราษฎร รับหลักการ ก็คือรับหลักการเห็นด้วยเห็นชอบในร่างพระราชบัญญัติกฎหมาย ฉบับนี้ มันไปสอดคล้องกับร่างพระราชบัญญัติ นะครับ ของ สวัสดิการคุ้มครองแรงงาน หากมีการสนับสนุน การลาคลอด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นายจ้างก็จะจ่ายให้กับลูกจ้าง เท่ากับ เท่ากับนะครับครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ประกันตนจะได้รับ เงินจากสำนักงานประกันสังคมครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง ซึ่งเป็นการขยาย วันลาคลอดบุตร ตรงนี้แหละครับมันไปสอดคล้องความเป็นไปได้เป็นไปได้แน่นอน นะครับซึ่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานฉบับนี้ ผ่านที่ประชุมสภาสภารับหลักการก็คือผ่านวาระที่หนึ่ง และมีการจัดตั้งคณะอนุกรรมาธิการนะครับหนึ่งชุดเข้ามาพิจารณา คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา และ ทีมประกันสังคมก้าวหน้าอาจจะ เพิ่มสิทธิ์สนับสนุนการลาเพื่อเฝ้าคลอดเลี้ยงดู บุตรของผู้ประกันตนชาย นะครับของผู้ประกันตนชาย ซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับพระราชบัญญัติกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ที่ให้สิทธิ์ ผู้ประกันตนชายมีสิทธิ์ลาคลอด <coughs> ได้เก้าสิบวันลาเพื่อดู บุตรเก้าสิบวัน เป็นต้น ถามว่านโยบายข้อนี้เป็นจริงมากน้อยแค่ไหน แอดมินคิดว่า เป็นจริงมากๆเป็นจริงมากๆเรื่องของการเพิ่มสิทธิ เรื่องของการคลอดบุตร เป็น สองหมื่น บาทต่อ การคลอดบุตรหนึ่งครั้ง มาดูนโยบาย ข้อที่สอง ที่ทีมประกันสังคมก้าวหน้าบอร์ดประกันสังคมปัจจุบัน จะเพิ่มสิทธิประโยชน์ เรื่องของเงินสงเคราะห์บุตร เงินสงเคราะห์บุตรปัจจุบัน ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า ที่คลอดบุตรออกมา เบิกเงินเหมาจ่ายค่าคลอดบุตร ท่านยังจะได้เงินสงเคราะห์บุตร ต่อบุตรหนึ่งคน ต่อบุตรหนึ่งคนเดือนละแปดร้อยบาท แต่จำกัดอายุ จ่ายแปดร้อยบาทไปจนถึงบุตรอายุหกขวบหกปีบริบูรณ์เท่านั้น ทีมประกันสังคมก้าวหน้าบอกว่าการเพิ่มสิทธิประโยชน์เรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรตรงนี้เขาจะเพิ่มเป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนต่อบุตรหนึ่งคน นั่นก็หมายความว่าเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีเงินสงเคราะห์บุตรให้กับ บุตรของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า เพิ่มขึ้น สองร้อย บาทต่อเดือน เงินสงเคราะห์บุตรประกันสังคมจะจ่าย เงินทุกๆวันสิ้นเดือน นั่นก็หมายความว่า <coughs> หากเพิ่มสิทธิประโยชน์ตรงนี้ บุตรของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า จะได้เพิ่มเดือนละ สองร้อย บาท ต่อบุตรหนึ่งคน เป็นต้น มาดู นโยบายข้อนี้ คิดว่าเป็นไปได้เป็นไปได้ เป็นไปได้ นะครับ คือนโยบายข้อนี้ต้องเข้าใจว่า ไม่ได้จ่ายให้กับผู้ประกันตนทุกท่านทุกคน จ่ายให้กับผู้ประกันตนที่ทำเรื่อง ขออนุมัติ เงินค่าสงเคราะห์บุตร ที่สำนักงานประกันสังคม นโยบายตรงนี้ข้อนี้คิดว่า ไม่น่าจะมีปัญหา น่าจะขยับเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรได้ มาดูนโยบายข้อต่อมาข้อที่สาม เป็นนโยบายหลังจาก เงินสงเคราะห์บุตร หยุดจ่ายก็คือเมื่อบุตรครบหกขวบหกปีบริบูรณ์ เงินสงเคราะห์บุตรจะหยุดจ่ายทันที ทีนี้ นโยบายข้อนี้มันจะไปต่อเนื่องกับเงินสงเคราะห์บุตร ประกันสังคมก้าวหน้าทีมบอร์ดประกันสังคมปัจจุบัน เพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงแรงงานข้ามชาติ สนับสนุน จ่ายเงินค่าเลี้ยงดูบุตร ที่ มีอายุระหว่าง เจ็ด ปีไม่เกิน สิบสอง ปี ปีละ เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อปี ตรงนี้ก็จะเป็นเงินช่วยเหลือ ต่อจากการรับเงินสงเคราะห์บุตรที่ประกันสังคมหยุดจ่าย ซึ่งท่านลองคิดดู เพิ่มเงินค่าเลี้ยงดูบุตร เจ็ดถึงสิบสอง ปีก็จะเท่ากับ ห้า ปี ห้า ปีท่านก็เอา เจ็ดพันสองร้อย บาท คูณ ห้า ปี ก็ถือว่าเป็นเงินจำนวนค่อนข้างเยอะ นโยบายข้อนี้ <coughs> หากทีมบอร์ดประกันสังคมปัจจุบันทำได้ คิดว่าได้ใจพี่น้องผู้ประกันตนที่มีบุตร นะครับ อย่างแน่นอน ความเป็นไปได้ค่อนข้างสูง มาดูนโยบายข้อที่สี่ สินเชื่อที่อยู่อาศัยวงเงิน ห้า ล้านบาท ดอกเบี้ยไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ นโยบายข้อนี้ เหมือนกับว่าคล้ายๆกับ ที่ประกันสังคมปล่อยสินเชื่อให้กู้เงิน เพื่อที่อยู่อาศัย ดอกเบี้ยต่ำนั่นเอง คล้ายๆกัน ซึ่งนโยบายข้อนี้คิดว่าก็น่าจะทำได้ เพราะว่าประกันสังคมเคยทำมาแล้ว มาดูนโยบายข้อที่ห้า นโยบายข้อนี้เป็นพัฒนาบัญชียาเดียวกัน หมายความว่าอย่างไร คือการพัฒนา บัญชียาเดียวกันไม่ต้องจ่ายสำรอง ทลายกำแพงระหว่างสิทธิ์ของข้าราชการ สปสช.บัตรทอง และประกันสังคม เขาบอกว่าจะต้อง จ่ายยาบัญชีเดียวกันให้เป็นมาตรฐานไม่ต้องสำรองจ่าย ไม่ต้องสำรองจ่าย นโยบายข้อนี้ ก็เป็นไปได้ค่อนข้างสูง มาดูนโยบายข้อต่อมาข้อที่หก ข้อนี้ ก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียว มันจะไปสอดคล้องกับ เรื่องของ สนับสนุนสิทธิ์ เพื่อเลี้ยงดูบุตร เพื่อเฝ้าดูบุตร ที่ว่า เก้าสิบ วัน ซึ่งนโยบายนโยบายข้อนี้ จะมีการจ่ายเงินชดเชยในเรื่องของการลาดูแลคนในครอบครัว คนในครอบครัว นอกจากบุตร ซึ่งนโยบายข้อนี้ จะมีเงิน ชดเชยวันละ สามร้อย บาทต่อวัน แต่ปีหนึ่งต้องไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อปี นั่นก็หมายความว่า ไม่เกิน ห้า วัน สำหรับการจ่ายเงิน ชดเชยการลาเพื่อดูแลคนในครอบครัววันละ สามร้อย บาท นโยบายข้อนี้ ก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้สูงเพราะว่ามันจะไปสอดคล้องกับ พระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน <coughs> มาดูนโยบายข้อที่เจ็ด นโยบายข้อที่เจ็ดนี้ก็น่าสนใจมากเป็นการเพิ่มสิทธิ์กรณีว่างงาน ซึ่งปัจจุบันกรณีว่างงาน ในกรณีลาออกเอง จะได้รับเงินทดแทนชดเชยการว่างงานกรณีลาออกเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สาม เดือนเท่านั้น เพิ่มสิทธิ์นโยบายข้อนี้ ในกรณีลาออกเองจะขยายการรับเงินชดเชยกรณีว่างงานจาก สาม เดือนไปเป็น หก เดือน แต่ยังคงยึด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเพดานไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเหมือนเดิม และในกรณีที่ถูกเลิกจ้าง <coughs> ถูกเลิกจ้าง ปัจจุบันกรณีถูกเลิกจ้าง ประกันสังคมจะจ่ายชดเชยเงินค่าเลิกจ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง ไม่เกินเพดาน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา หก เดือน แต่นโยบายข้อนี้จะขยายเพิ่มไปอีก สาม เดือน จะขยายเพิ่มไปอีก สาม เดือนเป็น เก้า เดือน แต่ยังคงจ่ายเงินชดเชยการหยุดงานอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเพดานค่าจ้างไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเหมือนเดิม โดยสรุปนโยบายข้อนี้ สิทธิกรณีว่างงานจะขยายเพิ่มอีก สาม เดือน ไม่ว่ากรณีเลิกจ้างไม่ว่ากรณีลาออกเอง ซึ่งนโยบายข้อนี้ถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเพราะว่าพระราชบัญญัติประกันสังคมปัจจุบัน ที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ยืนยันชัดเจนว่าจะนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.ซึ่งพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับนี้มันมีมาตราหนึ่งที่จะขยาย นะครับสิทธิ์เงินรับกรณีว่างงาน จากอายุ ห้าสิบห้า ปีขยายไปเป็น หกสิบ ปี ความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเพราะว่ามันจะไปสนับสนุนพระราชบัญญัติประกันสังคมปัจจุบัน ปัจจุบันที่กำลังจะนำเสนอเข้าสู่ครม.มาดูนโยบายข้อที่แปด ข้อที่แปดเป็นนโยบายขยายสิทธิประโยชน์คนพิการเข้ารักษาโรงพยาบาลได้ทุกที่ไม่ตัดสิทธิ์การใช้ร่วมกับสวัสดิการอื่น อย่างเช่น เบี้ย คนพิการเป็นต้น นะครับนโยบายข้อนี้ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหา นะมาดูนโยบายข้อที่เก้าประกันสังคมทั่วหน้าให้ประชาชนทุกสายอาชีพเข้าสู่ ระบบประกันสังคมโดยอัตโนมัติครอบคลุม อิสระทั้งระบบ อันนี้คล้ายๆกับมาตราสี่สิบ ซึ่งจะเชิญชวนให้ประชาชนทุกสายอาชีพเข้าสู่ระบบประกันสังคมโดยอัตโนมัติ เป็นต้น มาดูนโยบายข้อที่สิบ วางเงื่อนไขการลงทุน และบริษัทคู่สัญญามีธรรมาภิบาล การลงทุนขนาดใหญ่ ต้องตรวจสอบได้ยึดโยงกับผู้ประกันยึดโยงกับ นะครับประกันสังคมคัดเลือกคู่สัญญา นะครับหมายความว่ากองทุนประกันสังคมจะไปลงทุนองค์กรใดจะต้องเป็นองค์กรที่ดูแลสิทธิเสรีภาพของแรงงาน อันนี้คือความโปร่งใส นโยบายข้อนี้ ก็คิดว่าเป็นไปได้ มาดูนโยบายข้อที่สิบเอ็ด มุ่งสู่การเป็นองค์กรอิสระตรวจสอบได้เน้นการมีส่วนร่วมของคนทุกระดับ โดยเฉพาะผู้ประกันตนที่ไม่ถูก ควบคุมโดยรัฐบาล นโยบายข้อนี้ มันจะเป็นแนวคิดของนักวิชาการหลายๆท่านที่ได้พูดถึงว่า หากหน่วยงานประกันสังคมเป็นองค์กรอิสระ นะครับจะมี ผู้ประกันตนจะมีนะครับประชาชนมีส่วนร่วม ในเรื่องของกองทุนประกันสังคมในเรื่องของการเสนอแนะเพิ่มสิทธิประโยชน์ประกันสังคมเป็นต้น นโยบายข้อนี้แอดมินก็คิดว่าเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเพราะว่าทีมประกันสังคมก้าวหน้าเขายึดถือเรื่องของความโปร่งใส ของประกันสังคม นะครับมาดูนโยบายข้อที่สิบสอง บอร์ดประกันสังคมงดดูงานต่างประเทศ ตลอดวาระที่เป็นบอร์ดประกันสังคมภายในสองปี นั่นก็หมายความว่า ไม่มีการดูงานต่างประเทศเลยเพราะว่าเป็นการควบคุมลดต้นทุนนะครับที่ใช้จ่ายโดยฟุ่มเฟือย ซึ่งจริงๆทีมประกันสังคมก้าวหน้าก็ได้แถลงก่อนหน้านั้นว่า เขาจะลดต้นทุนเรื่องของวารสารประกันสังคมที่ไม่มีความจำเป็น อันนี้ก็คือเห็นด้วยเพราะว่า ความโปร่งใสเรื่องของการสื่อสาร เขาให้แนวคิดว่าการประชุมทุกครั้งจะมีการประชุม นะครับบอร์ดประกันสังคมจะมีการถ่ายทอดสด จะมีการสรุปนะครับหลังจากมีการประชุมเพื่อเป็นความโปร่งใสเรื่องของรายละเอียดในการประชุม นโยบายข้อนี้ <coughs> แอดมินคิดว่าเขาทำแน่นอน นะครับมาดูนโยบายข้อที่สิบสาม ขยายสิทธิทันตกรรมอันนี้น่าสนใจมาก นะครับสิทธิทันตกรรมปัจจุบันประกันสังคมนะครับจ่ายสิทธิทันตกรรมเก้าร้อยบาทต่อปีไม่มีการสะสมในปีถัดไป เขาบอกว่านโยบายข้อนี้เนี่ยจะเพิ่มสิทธิทันตกรรมรักษารากฟันเทียมเท่ากับบัตรทอง เหมาจ่าย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทตลอดการรักษา อันนี้ต้องขยายความว่า ขยายสิทธิทันตกรรม รักษารากฟันเทียมเท่ากับบัตรทอง เหมาจ่าย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทตลอดการรักษา อันนี้หมายความหมายถึงว่า รักษาเฉพาะรากฟันเทียมหรือไม่ อันนี้ต้องรอดูความชัดเจนอีกครั้งนะครับ และนโยบายข้อสุดท้าย เขาบอกว่าเขาจะปรับเกณฑ์เงื่อนไขการรับบำนาญชราภาพบำเหน็จของแรงงานข้ามชาตินะครับ เข้ากับสภาพการทำงาน รวมทั้งปรับเงื่อนไขให้แรงงานข้ามชาติมีสิทธิ์เลือกตั้งและสมัครเป็นบอร์ดประกันสังคม อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่ง เพราะว่าปัจจุบันท่านอย่าลืมนะครับ <coughs> สมุทรสาครที่แอดมินอยู่ มีแรงงานข้ามชาตินะครับ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานไทย อันนี้ต้องเข้าใจ หากมีนโยบายตรงนี้เปิดกว้าง นั่นก็หมายความว่าแรงงานข้ามชาติ ที่เขาเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เขาสามารถมีสิทธิ์เลือกตั้งบอร์ดตัวแทนผู้ประกันตนที่เป็นแรงงานข้ามชาติเข้าไปดูแลเงินกองทุนประกันสังคมแทนเขาได้นะครับ และที่สำคัญ <coughs> แรงงานข้ามชาติสามารถสมัครเป็นบอร์ดประกันสังคมได้ สิบสี่ ข้อภายใน สอง ปี ภายในวาระนะครับที่บอร์ดประกันสังคมชุดนี้ทีมประกันสังคมก้าวหน้าได้นะครับเป็นคณะกรรมการบอร์ดประกันสังคมจะทำได้มากน้อยแค่ไหน แอดมินคิดว่าข้อเพิ่มค่าคลอดบุตรทำได้แน่นอน เพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรทำได้แน่นอนนะครับ และเพิ่มขยายเงินกรณีว่างงานขยายไปเป็น สาม เดือนทำได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม ข้อ ต่อมาข้อที่จะเป็นไปได้นะครับ เรื่องของเงินช่วยเหลือเลี้ยงดูบุตรระหว่างอายุ เจ็ด ถึง สิบสอง ปี ปีละ เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อปีทำได้ ค่อนข้างทำได้มาก ต้องพูดแบบนี้นะครับ ต้องพูดแบบนี้ และในกรณีเงินชดเชย เรื่องของนะครับ เรื่องของการดูแลคนในครอบครัววันละ สามร้อย บาทต่อวัน สูงสุดไม่เกิน ห้า วัน ต่อปีไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อปี อาจจะทำได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะฮะ หวังว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ถามกันเข้ามา แล้วก็อยากจะให้แอดมินคุยเรื่องของแนวนโยบายบอร์ดประกันสังคมชุดนี้นะครับ น่าจะได้รับคำตอบ ความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนภายในระยะเวลา สอง ปี มีกี่ข้อที่เขาจะทำได้ หากทำได้ทั้ง สิบสี่ ข้อแน่นอนครับ การเลือกตั้งสมัยหน้า วาระอีก สอง ปี เขาจะได้รับการเลือกตั้งเป็นบอร์ดประกันสังคมผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนอีกแน่นอน หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ถามไถ่กันเข้ามา แล้วที่สำคัญวันนี้รอการแถลงจาก ทีมประกันสังคมก้าวหน้าโดยโฆษกของทีมประกันสังคมก้าวหน้าจะแถลงรายละเอียดในการประชุมบอร์ดประกันสังคมวันนี้ แอดมินจะพยายามหาเรื่องของการสื่อสารหาคลิปวิดีโอกับการสื่อสารวันนี้มาให้ท่านผู้ชมท่านฟัง ติดตามกัน อย่าลืมนะครับให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ด้วย หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ